สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่านี่คือครั้งแรกตั้งแต่ผมเดินสายหมอลำมา ผมมานอนวัดนะครับ <laughs> นอนวัด โอ้โห ดีมากเลยครับ อากาศไม่ร้อนฮะแต่ไม่ใช่วัดที่หน้างานนะครับ เป็นวัดใหม่สระปทุมนะฮะ ไม่ใช่ วัดใหม่สระกำแพงคือที่นี่นะครับพอดี มาหา พระอาจารย์นะครับ มานั่งคุยแล้วก็มาไหว้พระที่นี่ ก็เลยบอกว่า พักผ่อนอยู่ที่นี่เลยไหมอะไรประมาณนี้ก็ พระอาจารย์ก็ดูแลดีมากเลยครับ ก็ ให้นอนใน กุฏิของท่านนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็บ่าย 2แล้ว นะครับ ก็อาบน้ำแต่งตัวก็จะเป็นงานบุรีรัมย์นะครับ ก็เนี่ย ชิวๆสบายครับ เป็นการนอนวัดครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในวัดเลยเนาะ ไปดูว่าวันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ที่วัดก็ไม่รู้เตรียมงานอะไรนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมปราสาทวัดสระกำแพง ก็ เยอะพอสมควรเลยนะ เยอะพอสมควรเลย นะครับ เดี๋ยวผมขอ ไปข้างในสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมมาตอนเช้าเนี่ย ก็คือยังไม่มีใครยังไม่มีอะไรเลยนะบางศาลาก็ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปไหว้ พระสักหน่อยนะครับ นี่ครับทุกคน อุโบสถ ไหว้พระที่อุโบสถ ไหว้พระที่อุโบสถเนี่ยก็ อุโบสถนี่ก็สงบ เงียบดีนะผมเคยมาไหว้นะคนจำคลิปได้เนาะ เข้าไปข้างในนี่สวยมากเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยววัดสระกำแพงใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเดี๋ยวไปไหว้พระที่โบสถ์หน่อยเพราะว่ามาตอนเช้ายังไม่ได้เปิดเลย นะครับ นี่โอ้สวยครับบรรยากาศ โอ้ เสียงแม่นกน้อย ได้ยินเสียงเพลงไหมครับ มันเป็นบทเพลงเล่าชีวิตประวัติของ หลวงปู่เครื่องนะครับ ร้องโดยแม่นกน้อยอุไรพร นะครับ เดี๋ยวขอไปข้างใน
มหิสิโนช
เนี่ยพอเข้ามาในโบสถ์มันก็รู้สึกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคน เนี่ยมันแบบ feel แบบเข้ามาแล้วมันสงบดีนะฮะ ขนาดผมมา2 ครั้งเลยผมยังรู้สึกแบบนั้น2 ครั้งเลย นะครับ ทางวัดแบบจัดสถานที่ได้ดีมากนะครับ เข้ามาแล้วมันมีมนต์ขลังเนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมผมเข้ามาแล้วผมรู้สึกแบบ อยากจะมาอีกถ้ามาจังหวัดศรีสะเกษนะครับความรู้สึกของผมนะ นี่ครับ เดี๋ยวไปข้างในกัน นี่นะ ข้างในวัดนะครับแต่ผมขอไหว้พระก่อนเนาะ สุขิโต สิทธิกังใจสิทธิกัง อิ ยังมะมะสุลาโภชะโยโหตุ ชินราชา ไหว้พระเสร็จแล้วเราไม่ขอพรหลวงปู่นะให้หลวงปู่ ครับ
ตั้งใจรับพรนะ
ขอบุญญาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ในสากลโลกนี้บุญญาบารมีของพระอินทร์พระพรหมท่านท้าวเทพยดาเหล่านางฟ้าทั้งหลายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณโบสถ์วัดศรีเมืองใหญ่นี้ จงคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำรวยร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญตั้งใจรับพรอภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังนะให้แข็งแรงแข็งแรงสาธุ สาธุ สาธุ
พอดีมาวัดนี้2 ครั้งแล้วครับ
ก็
ครั้งแรกมาทำ MV ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ใช่ครับ <laughs> วันนี้เลยแวะมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> แต่บทเงียบดีนะครับสงบดี
มันก็ไม่แน่บางทีรถเข้ามารถนักเรียนรถทัวร์เข้าทีเป็นสิบคันไม่มีที่นั่งเลยเด็กนักเรียน
อ๋อ เข้ามาแบบมันมีมนต์ขลังเนี่ย เอาเวลาบวชนาคบวชยังไงครับ
บวชหน้าก็บวชตรงนี้แหละจุดนี้
แห่ก็แห่
แห่ เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวผมขอตัวกันนะครับอันนี้สร้างอะไรนะครับเนี่ย
บาทพระพุทธเจ้าบาทพระพุทธเจ้า 18 กาย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวออกไปดูหน่อย
อยู่ข้างใน
ครับ
แต่ยังไม่ทันเสร็จ
ครับผม
ไป
อ๋อนี่บาทพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะกำลังสร้างบาตรพระพุทธเจ้านะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวผมว่าผมก็มาเรื่อยๆเนาะก็จะได้เห็นว่า น่าจะเสร็จทันที่ผมมาทุกๆครั้งนะครับ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ จะบอกว่า มีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้มาจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ได้แวะมา วัดสักกำแพงใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นสถานที่จดจำนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับว่าเคยมาทำ MV อยู่ที่วัดนี้แล้วก็รู้สึกดีมากนะครับทุกคนขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ